เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนาหมวดภิกษุ เสนอ ตอนที่ยี่สิบเรื่อง พระลกุณฏกภัททิยเถระ เอตทัคคะในทางผู้พูดเสียงไพเราะ พระลกุณฏกภัททิยเถระเกิดในตระกูลมหาเศรษฐีในกรุงสาวัตถี มีชื่อเดิมว่าภัททิยะ เมื่อเจริญวัยอายุมากขึ้นแต่ร่างกายของท่านไม่เจริญเติบโตตามอายุ ยังคงมีร่างกายเล็กต่ำเตี้ยเหมือนเด็กวัยสิบขวบชนทั่วไป เมื่อจะเรียกชื่อท่านก็จะเพิ่มคำว่าลกุณฏกะซึ่งหมายถึงต่ำเตี้ยไว้ข้างหน้าชื่อของท่านด้วย จึงเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าท่านภัททิยะเตี้ยหรือท่านภัททิยะแคระ ในโอกาสที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาประทับณพระเชตวันมหาวิหาร หมู่อุบาสกอุบาสิกา ชาวเมืองสาวัตถีทราบข่าวการเสด็จมาของพระพุทธองค์ ต่างก็ถือดอกไม้และของหอมเครื่องสักการะทั้งหลาย ไปเข้าเฝ้า เพื่อฟังพระธรรมเทศนา ลกุณฏกภัททิยะก็ได้ติดตามไปร่วมฟังพระธรรมด้วย เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาจบลง ท่านก็เกิดศรัทธาอย่างแรงกล้าปรารถนาที่จะบวชในพระพุทธศาสนา เมื่ออุบาสกอุบาสิกาพากันกลับเคหสถานของตนของตนแล้วได้เข้าไปกราบทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระพุทธองค์ประทานให้ตามความประสงค์ พระลกุณฏกภัททิยะ ครั้นได้อุปสมบทแล้วได้เรียนพระกรรมฐานในสำนักของพระบรมศาสดาแล้วกราบทูลขอปลีกตัวออกไปจากหมู่คณะไปอยู่ในที่สงบสงัดปฏิบัติความเพียร ไม่นานนักก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล เป็นพระอริยบุคคลชั้นต้นคือพระโสดาบัน ซึ่งจะต้องเพียรศึกษาปฏิบัติให้ได้บรรลุมรรคผลชั้นสูงขึ้นไปอีก เพราะความที่ท่านมีรูปร่างเล็กและเตี้ยจึงเป็นที่ชวนหัวเราะแก่ผู้พบเห็น วันหนึ่ง หญิงแพทย์สยานั่งรถมากับพราหมณ์หนุ่มคนหนึ่งเพื่อไปเที่ยวชมมหรสพนางผ่านมาเห็นพระเถระแล้วคงจะเห็นว่าท่านตัวเล็กเตี้ยทั้งๆ ทที่ดูลักษณะน่าจะมีอายุมากนางจึงหัวเราะลั่นจนมองไม่เห็นฟันในปากพระเถระเห็นฟันของหญิงแพทย์สยานั้นแล้วถือเอานิมิตนั้นเป็นอารมณ์ พิจารณาว่าเป็นของปฏิกูลสกปรกน่าเกลียด จนได้สำเร็จเป็นพระอนาคามี และต่อมาท่านก็ได้ฟังธรรมกถาอันเป็นโอวาทจากพระสารีบุตรเถระจิตก็หลุดพ้นจากกิเลสาสวะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ พระลกุณฏกภัททิยะนั้นเพราะความที่ท่านเป็นผู้มีรูปร่างเล็กและเตี้ยเหมือนสามเณรน้อย จึงเป็นเหตุให้พระหนุ่มสามเณรน้อยทั้งหลายที่เป็นปุถุชน ชอบล้อเลียนท่านด้วยความคึกคะนอง ชอบหยอกล้อท่านเล่นด้วยการจับศีรษะบ้างดึงหูบ้างจับจมูกบ้างและพูดหยอกล้อท่านว่า แน่เจ้าสามเณรน้อยไม่อยากสึกหรือ ยังชอบใจประพฤติพรหมจรรย์อยู่อีกหรือ และครั้งหนึ่ง มีภิกษุประมาณสามสิบรูปมาจากถิ่นอื่นเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เดินสวนทางกับพระลกุณฏกภัททิยเถระซึ่งท่านเพิ่งจะมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์แล้วก็กลับไป พระพุทธองค์ตรัสถามภิกษุเหล่านั้นว่าภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเห็นพระเถระรูปหนึ่งเดินสวนทางไปหรือไม่ ไม่เห็นพระเจ้าข้าพวกเธอเห็นไม่ใช่หรือเห็นแต่สามเณรองค์เล็กๆน้อยๆเดินสวนทางไปพระเจ้าข้าภิกษุทั้งหลาย นั่นแหละคือพระเถระ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ รูปร่างของท่านเล็กเหลือเกินพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตไม่เรียกบุคคลว่าเถระเพราะความเป็นคนแก่มีผมบนศีรษะงอก และเพียงสักแต่ว่านั่งบนอาสนะพระเถระเท่านั้น ท่านเหล่านั้นตถาคตเรียกว่าพระแก่เปล่า ส่วนท่านที่มีสัจจะคืออริยสัจสี่มีธรรมะมีความสำรวมรู้จักข่มใจไม่เบียดเบียนผู้อื่นและมีปัญญาท่านเหล่านี้ตถาคตเรียกว่าเถระ พระลกุณฏกภัททิยเถระ แม้จะมีร่างกายที่ไม่ปกติและไม่เหมือนกับภิกษุอื่นๆอันเป็นเหตุให้ท่านถูกล้อเลียนด้วยวิธีการต่างๆแต่ท่านก็ไม่เคยโกรธเคืองเลยเพราะท่านเป็นพระอรหันตขีณาสพไม่มีกิเลสาสวะแล้วนอกจากนั้นท่านยังมีความสามารถพิเศษคือปกติท่านแสดงธรรมสั่งสอนพุทธศาสนิกชนและการเจรจาประกอบด้วยถ้อยคำและน้ำเสียงอันไพเราะเป็นที่เสนาะโสตแก่ผู้ฟังทั้งหลาย อันเป็นเหตุนำมาซึ่งความเลื่อมใส ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้พูดเสียงไพเราะท่านลกุณฏกภัททิยเถระดำรงอายุสังขารช่วยกิจการพระศาสนาอยู่พอสมควรแก่กาลเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน